บริการฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการราคาครับตั้งไว้ที่ 298,000 บาท สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบนะครับผมนี่วันนี้อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการและนี่ครับข้างๆผมยอดนิยมอีกเช่นเคยครับเป็น TOYOTA VIOS ครับตัว 1.5J ปี 2017 นะครับผมคันนี้เลขไมล์บอกเลยแสนต้นๆแสนนิดๆนิดๆเลยบางๆราคาครับตั้งไว้ 298,000 บาทคันนี้ราคานี้ได้อะไรบ้างครับได้ประกันเครื่องเกียร์ครับ2 ปี 20,000 โลนะครับบริการฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการรวมถึงบริการรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะและที่สำคัญครับที่จะพูดถึงต่อจากนี้ไปเป็นตัวประกันโครงสร้างนะครับที่เรามีให้รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงกอไม้นะฮะถ้าเจอรับซื้อขึ้นเต็มจำนวนโอ้โหพูดซะเยอะเลยมาดูตัวรถบ้างนะครับผมตัวรถอันนี้ได้สีเดิมๆเรียบร้อยสวยงามเส้นสายนะฮะจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังต้องบอกว่าเป็นเส้นตรงเนี่ยแนวเดียวกันเลยสวยเลยนะฮะตัวล้อครับได้เป็นล้อกระทะฝาตบอันนี้เป็น1ตัว J ตัว 1.5J ภายในครับผมตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้นะครับผมเลขไมล์นะครับอยู่ประมาณแสนต้นๆนะฮะระบบไฟฟ้าระบบแอร์อะไรพวกนี้ใช้ได้ปกติครับพร้อมใช้งานเลยนะฮะอันนี้ที่สำคัญนะให้ดูโครงสร้างนิดนึงครับเดิมสวยนะครับผมนี่นะของเราครับรับประกันอยู่แล้วครับเรื่องโครงสร้างนะครับไม่มีแน่นอนครับรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้เดี๋ยวแวะไปดูด้านหลังสักนิดนึงก่อนนะครับดูโครงสร้างด้านหลังกันนิดนึงฮะอย่างที่เกริ่นไว้เบื้องต้นนะฮะนี่ฮะตัวหัวน็อตเดิมสวยนะฮะซ้ายขวาไม่มีโดนมาแล้วก็ด้านในฮะล้อแม่แรงยางอะไหล่มีครบนะครับเนี่ยกาวเดิมสวยครับสีไข่ไก่แบบนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับคันนี้บอกเลยครับห้องเครื่องนี้ได้ค่อนข้างเดิมนะฮะเรียบร้อยเลยสวยงามน็อตซ้ายขวาครับอย่างที่บอกเหมือนเดิมหัวโช้คเบ้าโช้คนะฮะรอยเม็ดอาร์คอะไรเรียบร้อยสวยรวมถึงแก้มอันนี้ได้แก้มเดิมคาหน้าเดิมตัวรถนี่เครื่องแห้งๆเลยกับเลขไมล์ประมาณ100,000ครับก็สมเหตุสมผลครับไม่มากไม่น้อยนะกำลังดีนะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูดีกว่า นี่ฮะทีเดียวติดรถพร้อมใช้งานแบบนี้ครับบอกเลยราคาครับตั้งไว้ที่ 298,000 บาทนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจจะเป็นเจ้าของนะรีบทักเข้ามานะเพราะว่าราคาเนี้ยเหลือน้อยคันแล้วถ้าจำไม่ผิดเหลืออยู่ประมาณคัน2คันนะคันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นใครรีบนะทักเลยคันนี้ด่วนๆนะบอกเลยก็วันนี้ครับประมาณนี้แล้วกันพวกโปรโมชั่นอะไรก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีสำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวขอตัวก่อนไปแล้วครับ